สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงเรียนโยคะออนไลน์นะคะ ครูก็เลยอยากทำคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆสำหรับนักเรียนใหม่ที่เริ่มฝึกโยคะออนไลน์ แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบนักเรียนใหม่ๆอ่ะจะสยองขวัญคือแบบอุ๊ยตรงนี้มันเร็วแล้วทำตามไม่ทัน แล้วครูโยคะส่วนมากจะพูดว่าอ้าววินยาสะ วินยาสะก็คือจากท่า downward facing dog นะคะ แล้วเราเอนตัวไปข้างหน้าไปเจอกันที่ plank พอ plank เสร็จเราลดตัวลงนะคะ เป็นชตุลังกาหรือลงเข่าอกคาง ส่วนมากครูก็จะให้ option ใช่ไหมครูก็จะให้ option นักเรียนว่า นักเรียนคะบางคนที่แข็งแรงแล้วให้ลงชตุลังกา ใครที่เป็นนักเรียนใหม่ให้ลงเข่าอกคาง นักเรียนใหม่ก็จะงงเข่าอกคางยังไงวะชตุลังกาลงยังไงวะ plank ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเกิดแบบเป็นข้อสงสัยแล้วก็สยองขวัญว่าแบบตรงนี้ตามไม่ทันไม่เข้าใจ แล้วครูเขาก็ไม่ได้หยุด pause แล้วอธิบายนะคะ เพราะส่วนมากจะเป็นคลาสที่มันเป็นวินยาสะ flow คือจะ flow ไปเรื่อยๆ จะมีท่าสองท่าจะเป็นท่า peak ที่ครูเขาหยุดให้แล้วอธิบายยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมากก็จะ flow กันไปเรื่อยๆ ครูก็เลยเอาจุดนี้ค่ะมาทำเป็นแบบช็อตสั้นๆ ให้นักเรียนออนไลน์ทั้งหมดเลยที่เป็นนักเรียนใหม่ๆ ที่ยังไม่เข้าใจว่าจุดนี้ต้องทำยังไงไปยังไงนะคะ ทั้งหมดนี้รวมทั้งหมดสี่ท่านี้จะเรียกว่าวินยาสะนะคะป่ายเจอกันที่ downward facing dog อันนี้ครูก็จะให้ option เลยตั้งแต่ downward facing dog นะคะ อ่ะ downward facing dog ของพวกเราทุกคน ความกว้างของมือเราเท่ากับหัวไหล่ ความกว้างของเท้าเราเท่าสะโพกนะคะทุกคน เนี่ยคือ downward facing dog ของคนที่ฝึกมานานแล้วก็จะได้อยู่ประมาณสามเหลี่ยมประมาณนี้เนาะ นักเรียนใหม่ๆจะเจอปัญหาอะไรก็คือมันทำไม่ได้อะครูแบบมันมันไม่สามารถดันออกไปหาขาหรือว่ามันไม่เหยียดขาตรงไม่ได้หลังมันตรงไม่ได้มันโค้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะครูอยากให้ทุกคนเริ่มมาที่จุดที่หนึ่งก่อน ก็คือ เอ่อ down dog ถ้าสมมุติว่ามันตึงมากเลยมันเหยียดขาไม่ได้เข่ามันงออยู่เราก็เดินเท้ามาให้มันสั้นๆแคบๆเป็น down dog แบบนี้ทุกคนคือปล่อยให้มันให้ขาของเราอะค่ะงอไม่เป็นไรแต่ว่าให้หลังอะเรายืดได้นิดนึงแล้วน้ำหนักกลับไปที่ส้นเท้าเพื่อไม่ให้เราอะ ไปเกร็งแล้วก็ตึงที่หลังที่หัวไหล่ที่สะบักของเราจนมากเกินไปเนาะอ่ะอันนี้เป็น option สำหรับนักเรียนใหม่เวลาที่ครูเขาบอกว่า downward facing dog ก็คือเป็นแบบนี้ของเราได้เลยนะคะ จากท่านี้ต่อไปในวินยาสะเขาก็จะต้อง flow ไปข้างหน้าเป็น plank สมมุติเราอยู่ที่ downward facing dog ปกติ แล้วเรา roll ตัวมาข้างหน้า plank อ่ะเราจะแทบจะไม่ได้ขยับอะไรเลยทุกคนมันก็จะ plank ได้อยู่แล้ว แต่เมื่อกี้ down dog เรามันสั้นใช่ไหมเรา down dog แบบเนี้ยแล้วครูบอกว่าให้ roll ตัวไปข้างหน้าที่ plank มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่อย่างนี้เนาะ เราก็ต้องขยับเท้ากลับไปให้มันได้ alignment ของ plank ก่อนฮึบอ่ะ พอมาถึง plank ละ ต่อไปสำคัญเลย ลงชัตตุลังก้าหรือเข่าอกคางตรงนี้นักเรียนจะงงนะคะ โอเค ชัตตุลังก้านักเรียนเก่าๆอ่ะลงแบบนี้เขาก็จะลงกันได้ขึ้นมา up dog ขึ้นไป down dog เขาก็จะไปกันได้ใช่ไหมเรายังไม่แข็งแรงไม่ผิดนะคะ แค่เรายังไม่แข็งแรง เราก็พอเขาบอกว่า plank อ่ะเราก็ จัดตัวมาที่ plank ชัตตุลังก้าหรือเข่าอกข้างใครไปชัตตุลังก้าก็คือนักเรียนเก่า เราเป็นนักเรียนใหม่ เราลงเข่าตามชื่อเลย ข้อศอกงอฮึบเหมือนเราคล้ายๆจะนอนคว่ำแต่เราโด่งก้นบีบสะบักกลับหลัง มือแข็งแรงกดไว้ พอหายใจเข้าคนอื่นเขาจะขึ้นมาที่ประมาณนี้ up dog แต่ของเราด้วยสรีระมุมเนี้ยมันจะขึ้นมาได้แค่ประมาณ baby cobra ขึ้นได้แค่นี้ มือกดสะบักหนีบขาเกร็งม้วนก้นระวังเจ็บหลังล่าง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ขึ้นแบบอุ้ยขนาดนี้ระวังหลังนะคะ ขึ้นพอดีเชยคางขึ้นนิดนึง คราวนี้กดคางลงจะกลับไปแขนก็ไม่มีแรงอะเนาะนักเรียนใหม่ มันไม่สามารถฮึบขึ้นไปได้ทีเดียว เราก็ ค่อยๆ ลอกสติกเกอร์ตัวขึ้นมาเข่าลอย แล้วมา downward facing dog อันนี้ค่ะคือเมื่อกี้ที่ผ่านมาคือวินยาสะเนาะครูจะทำให้อีกครั้งหนึ่งโดยไม่อธิบายแล้ว หายใจเข้าลดตัวค่ะ plank หายใจออกงอศอกลดตัวลงชัตตุลังกาหรือเข่าอกคางเราก็วางเข่า ศอกงอ อกแตกเหมือนจะนอนคว่ำ หายใจเข้าสไลด์ขึ้นมา baby cobra หรือ upward facing dog แต่ของเราเป็น baby cobra พอหายใจออกเราก็ลอกสติกเกอร์ท้องขึ้นมา ดันอกกลับหลัง แล้วไป downward facing dog เราก็จัด alignment down dog ของเราอ่ะแค่นี้ก็แค่นี้ค้างไว้ เขาให้ค้างสี่ห้ารอบลมหายใจ เราก็ค้างได้นะคะ อ่ะให้เวลากับร่างกายตัวเอง เพราะข้างหลังขาของเราคนที่ยังไม่เคยฝึกหรือเพิ่งมาฝึกใหม่ๆ มันจะตึงปกตินะคะ คนที่เคยฝึก คนที่ฝึกนานแล้วแล้วขามันยืดแล้วอ่ะเขาก็เคยตึงมาก่อนเรา น้อยคนนะคะ ที่จะแบบมาแล้วยืดได้เลยเนาะ โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งหมด สี่ท่าเมื่อกี้จาก downward facing dog เราก็เลือก option ของเราเมื่อกี้ที่ครูอธิบายไป พอหายใจเข้า roll ตัวมาข้างหน้าที่ plank เราก็เลือก option plank ของเรา พอหายใจออกเรางอศอกลดตัวลงชัตตุลังกาหรือเข่าอกคาง เราเลือกเข่าอกคาง เราค้างนิดนึง พอเสร็จแล้วหายใจเข้า คนอื่นไปที่ upward facing dog เราก็อยู่ที่ baby cobra ครึ่งเดียว พอหายใจออกเราลอกสติกเกอร์ ถอยก้นกลับลอยเข่ามาเจอกัน downward facing dog ทั้งหมดทั้งมวลเรียกว่าวินยาสะนะคะ อันนี้จะเป็นปัญหาเนาะ <laughs> สำหรับนักเรียนใหม่ ต่อไปนี้เราจะเรียนออนไลน์ได้อย่างสบายใจ คือแบบ อ๋อ พอเขา flow ไปแบบเนี้ย เราไปทันเว้ย เรารู้ เราตั้งหลักได้อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค หวังว่าทุกคนจะอยู่บ้านกันอย่างปลอดภัย แล้วก็ออกกำลังกายได้อย่างมีความสุข แล้วก็ไม่บาดเจ็บนะคะ คลิปหน้าติดตามกันด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ